อืม
อ๋อกูป้อนเร็ว
จะอ้วกกินไหมอ่ะมันไม่ลงแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้ว
อืมเคี้ยวให้หมดนะ
เกี๊ยวหมดเกี๊ยวหมดเกี๊ยวหมด
ถ้ามันเคี้ยวไม่หมดแล้วมันขายทิ้งเลิกตัดเต็มันเลย โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไอ้เฮียหลุยแดกอะไรรู้ไหมกุ้งแช่น้ำปลานะครับ
เออ อี
หนีอะไร
อีเหม็น
เอามึงอยากกินใช่ไหมกุ้งแช่
ไม่อยากกิน
เอาถามตรงๆอยากโกหก
เนี่ย ไม่
แล้ววันที่ไปเขาใหญ่มึงกินซะหมดเลยสิบตัว
ห้า
ก็ผมสั่งมาตอนเนี้ยมันกล่องละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยแปดสิบนะแล้วก็สั่งมาทั้งหมดห้ากล่องเอ้ยทั้งหมดมันแปดร้อยกว่าบาทอ่ะมีสลิปอยู่นะครับ
ตักมาล้อดีมันอย่างนี้มันจะไอ้นี่
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวพี่กติกานะครับก็คือถ้าใครกินหมดก่อนนะครับอ่า
เงินรางวัลกี่บาท
ถ้าใครกินหมดก่อนกูให้เลยพันห้า
อุ้ย
อืม
จะให้จริงหรือ
สปอนเซอร์เข้าให้พันห้าเลย
ได้
เพราะว่าเขาเข้ากูมาแล้วไงโอเคกติกานะนับแค่ตรงนี้นะนับหางนะแต่ต้องกินจนหมดนะสมมุติว่าทุกคนเห็นตรงนี้ไหมอ่ะผมจะจับให้ดูเห็นตรงนี้ไหมครับอ่าเราก็กิน
ได้ได้ได้ ให้ให้ไม่เหลืออะไรเลยให้แบบว่า
ให้เหลือแค่เปลือกตรงนี้ไว้
ได้ได้ได้
อ่าผมมีทั้งหมดอยู่ห้ากล่องไม่ต้องรีบก็ได้กินทีละชิ้นนะต้องกินให้หมดนะ
ได้
อ่าต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวชิ้นแรกให้ดูก่อน
โอ้ก็รีวิวเหมือนกันครับเดี๋ยวจะมีเล่ห์เหลี่ยม
โอเคไม่ต้องแข่งกันได้ช่วยกันกินให้มันหมดมึง
ไม่เอาแข่งจบไหม
ได้คือร้านนี้เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเบอร์มาเลยเดี๋ยวลองชิมคำแรกดู ดองน้ำปลามาก็นานเย็นด้วยอืมคำแรกเป็นไงครับ
อืม
อร่อยไหมครับอือหือผักด้วยไหมเนี่ยเอาซะเหี่ยวเลยผักเดี๋ยวดูคำแรก อืม
หนึ่ง
อืม
อืม อันนี้นับนะผมหนึ่งตัวแล้วนะ
อืม อือหือ เป็นไงครับ อร่อยไหมอร่อยไหม เอาจริงๆอาถามว่ามันเค็มไหม เนี่ยมันไม่เลี่ยนหรอกมันเป็นกุ้งดองกุ้งแช่น้ำปลา
มันเลี่ยน ขอน้ำหน่อยพี่ละ
อันนี้ตัวที่สอง มีทั้งหมดห้าถาดเฮ้ยเป็นไรกินดีๆนะเดี๋ยวคนดู dislike ด่านะกูบอกก่อนตัวที่สอง กินตอนกลางคืนด้วยเที่ยงคืนด้วยนะเนี่ยเนาะสาวๆในโคราชอ่ะใครยังหลงผิดไปรักไอ้หลุยอยู่เปลี่ยนใจได้นะครับเพราะว่ามันกินเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ผมกินได้นะ อืม ตัวโคตรใหญ่ อืมอืม ไงอร่อยไหม
อืมสองตัวละสู้ๆเว้ย
อืม
เว้ย
อันนี้มันจะละลายไหม
ตัวที่สาม
ไหนโกหกคนดูได้ไงมึงมีแค่สองตัวนี่
ขอตัวช่วยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะพี่กินจุไง
ไม่เกี่ยวตัวที่สาม
อ่ะ ตัวช่วย
อืมเรื่อยๆไปกูให้มึงเวลามึงเรื่อยๆเลยเดี๋ยวกูรอกูกินเรื่อยๆกูรอ
ตัวช่วยนี่หน่อยเอง
ไม่ได้ครับ ตัวที่สามแบบเอเอ็นอาร์ ไม่ไม่ใช่คำแรก
อะไรอะตัวที่สามอะไรอะพี่ตาตัวที่สองอะไรอะอะไรตัวที่สองยา
โอ้ดูแม่ขโมยดูดิ คนดูด่านะ
เออแต่ผมได้เงินไงก็ผมกินสามตัวแล้ว
อ่าได้ผมให้น้องได้อ่ะกูให้กูต่อให้มึงสี่ตัวเลยอ่ะเอาไปให้อีกตัวหนึ่ง
ได้ ได้
กินใหม่ได้แต่ห้ามโกงแล้วนะ ยัง
มันเคี้ยวไม่ลงอ่ะ กินไปได้ไงวะ
อือ
เคี้ยวไปแล้วอื้อหือ
อืมอืมอร่อย
อืม อร่อย
ไม่มีคาวเลย
โอ้โห
จริงๆข้าวผักอันนี้ก็มีแค่มะระพริกนะครับไม่ค่อยกินเท่าไหร่
สปอนเซอร์เข้าไปเนี่ย
เอ้ยกินแต่น้ำเปลืองน้ำว่ะ เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ผมผมหยิบมาจากถาดพี่อ่ะ ตัวที่สี่
นะตรงนี้ถ้ามึงแพ้ไม่ขออะไรมากขอกินพริกเม็ดหนึ่งโอเคไหม โอ้ดูดิแลกเงินกันตั้งพันห้าอ่ะกูสปอนให้น้องเลยเดี๋ยวพันห้าว่าน้อยกูให้สามพันเลยสาระเลย
ได้
มาดิ เป็นไร
กินไปได้ไงวะคนที่กินจุเนี่ยกินยังไม่ลง
อร่อยจะตายกุ้งแช่ของอาหารทะเล อืม ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมึงใช้ตัวช่วยมึงจะไอ้บูหรือไอ้จ้อน
พี่จอน
นะไปเรื่องมันเลย โอเคครับอันนี้คือไอ้จ้อนนะอยู่ลูกลูกแคนผมอันนี้เพิ่งให้แม่มาส่งไอ้จ้อนกูจะบอกก่อนคือพี่จะบอกก่อนนะมันมีอยู่ห้าอันนับแค่หางอันนี้พี่ให้มันพี่ให้มันเพิ่มไปสองหางเป็นสี่หางกินได้กี่ชิ้น
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ชนะได้สามพัน
ชิวๆไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่ามึงไม่ช่วยมันนะ
ช่วยอ่ะ
เอาดิ
จะต่อเลย
ดูด้วย อือฮะ
เป็นไงครับอืมอร่อยอร่อย
อืม ชิวๆไว้ มึงกินดิ
เอาน้ำแข็งแก้เผ็ดก่อนน้อง เอาโยนทำไมอ่ะบ้านเขา
ของที่พี่ให้ผมไม่กิน
โอ้โหได้เร็วยำ อืม อืม เฮ้ย อืม หยุดมือแล้ว แพ้นะ ให้ได้กินพริกเม็ดสองเม็ด
อันที่สองว่า
อืมอร่อยไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ปรับแพ้เลยมึงเป็นไรแพ้นะเอาขึ้นเอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเลยโกง
อันนี้ถังหนึ่ง หน่อยไหมอ่ะ
เอาดิไอ้จอนสามมันกินไปสามสามคำแล้วด้วยสามมันจะช่วยกูเห็นด้วยกล้องจับอยู่
อ่ะเร็ว
อืมอืม
เร็ว
อืม ลอยลอย
มาค่อยๆกินนะครับ
มึงไม่เอาเนี่ย
อืม
เอาเอากูป้อนเร็ว
จะว่ากินไหมอ่ะมันไม่ลงแล้วอ่ะ
มึงไม่จิ้มน้ำจิ้มอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
จิ้มแล้วมันจะอ้วกอ่ะมันเลี่ยน
อืมอันนี้น้องผม acting เยอะหน่อยจริงๆอร่อยไหมบอกคุณดูไป
เฮ้ยอร่อย
จ้างร้อยเล่นห้าร้อย
อืม นี่ว่าแต่มันเลยกูก็เลี่ยนเหมือนกันเนี่ย
เงินตุ๊กกู
อุ้ยโอ้โหจอนกินไปเยอะนะเนี่ย
อืม
ไม่หมดนะ
กินกินให้หมดเลยพี่จ้อนเพื่อน้อง
ของมึงไอ้เหี้ย
เออของมึง
ไอ้ควาย
อันนี้ผมแกะแล้วนะเอาไว้
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
หนึ่งตัวอันนี้ผมแกะตัวที่สองไว้รอเลยคนเราจะกินแบบ basic basic อันนี้เป็นกุ้งตัวผู้ตัวเมีย
หึดูไงพี่
ก็ดูที่ขนมันครับนี่ดูไม่ยากอันไหนไม่มีขนเนี่ยขนสีดำเนี่ยตัวเมียอันนี้มีขนเนี่ย เห็นไหมนี่ ตัวเมียตัวเมียกินทีเดียวสามชิ้น
โอ้แพ้แน่เลยพี่จอน
อ่ะเดี๋ยวกูป้อน
เออ
อดได้สามพัน
เออเราแพ้ไม่ได้นะเว้ย
เอาดิกูซื้อมาแปดร้อยให้มึงเลยเนี่ย
พันสามค่าน้ำมันอีก
อ่าเอาแบบกินพร้อมกันมาเดี๋ยวกูต่อให้สองชิ้นกูกินทีเดียว
เอามาสองชิ้น
เอาดิเอาไปไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มึงกินก่อนกินให้หมดตัวหนึ่งก่อนโกงทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นไอคิงสองหรือเปล่าเนี่ยขี้โกง
โยก่อนเลย
นี่กินทีเดียวสามชิ้นให้ดู นี่นะสามชิ้นนะ
ไม่เอา
อร่อยต้องอยากกลับไปกินอีก อืม
ร้านไหนวะรอบหน้าจะได้ไม่ต้องไปซื้อ
อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง อืมก็คือกินแต่กุ้งย่างนะ
ผมอะยกกุ้งย่างให้เป็นที่หนึ่งเลยกุ้งแช่ไม่เอาละ
ขอสักหมื่นไลค์
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเพราะเพราะยังต้องอยากไปกลับไปกินอีก
ทำไมอ่ะ
ไอ้วัว
ใครมึงด่าใครวัว อืม
อร่อยต้องอยากไปกินอีก
ทำไมอ่ะ
เพราะมันขาว
โอเคครับทุกคนผมว่าผมกินไปประมาณเจ็ดแปดเก้าตัวเนี้ยมันก็เริ่มมี
เราได้กี่ตัว
เลี่ยนนะ
นับนับ
ไม่นับมึงโกงไป
ไม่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 ก็ตามที่คำพูดอาดูดิครับมาลีสวยมากก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่ได้
เราได้เก้าตัวอยู่
แหละครับ
สามสี่
เลยเราเก้าตัวอยู่
ห้าหก
มาชนะได้เก้า
อะไรแต่กูกินต่อไง
อ่ะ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 อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ไหวแล้วนะโคตรขาว
หกแล้วนะ
อ่ะ
หกแล้วนะครับ
อ่ะ
เราต่อให้ก่อน
อืม กินทีเดียวให้มันประกบกัน
กี่ตัวสามตัวเหรอ
ใช่ อืม ไว้รอเลย
หมดแล้วนะถาดหนึ่งหมดแล้วนะกล่องหนึ่ง
พอละ
เฮ้ยอะไรมาขออะไรอ่ะ
จะนับจะนับจะนับ
โกงนะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
เอาดินับเลยกล้องนับเลย เจ็ด
เจ็ดเดี๋ยวละ
โอ้ยห่างกว่าเราเยอะ
เจ็ดแล้วผมมีสิบตัว เดี๋ยวละดูหน้าเขาดูหน้าดูทรง
ไม่ดูนะครับเดี๋ยวมือมันไปแกะไว้รอเลย
ไม่เป็นไรอ่ะขาวๆ
เหมือนน้ำปลาเด็เฮียอร่อยเฮีย
ปัจจุบันก็ขาวๆอย่างนี้
อืมดูดีเกิน
โคตรเหม็น
มันกินให้ดูทีเดียวสามชิ้น
ดูนะครับ
เหม็นปะ
เหม็นคาว
เหม็นมือมึงอะ
ดมดู
โอเคครับอันนี้ก็เป็นชิ้นที่สิบของผมนะพลุนไม่เอาตังค์แล้วหรอ
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวไหม
มันคาว
ไม่คาวหรอกน้อง
อยากกลับไปกินอีก
กุ้งกับอันนั้นน่ะมันคาวเหมือนกันแต่ผมเลือกอันนั้นมากกว่า
อันนั้นเค็มด้วย
นั้นทั้งคาวทั้งเค็มแต่ผมชอบไง
พูดเก่ง
ถึงเค็มแต่เต็มเต็มใจนะครับ
อันนี้
ไม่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 
เอาแล้วแต่
ฟังชุบหาเป่า
เอาสามเป้านะหนึ่งสองสาม
อ่ะ อ่ะจุบจุบจริงจุบจุบจริง
ชุบ มาดิ
จุบจุบจริงจุบจุบจริง สองแล้วจุบจุบจริงอ่ะ
แพ้ยับ
ดีแล้วจะได้ไม่เปลืองตังค์
ฟังชุบกินเปล่าเปล่ากล้าเปล่า กล้าแบบนึกเบลกล้าเปล่าครับ
กินทีเดียวสองชิ้นแม่งไงจะได้นำมัน อะไรนะ
ฟังชุบสามเป้าชิงชิงกินเปล่า
มาเลย
เบ้
หนึ่งสองสาม
ชุบชุบชิงหนึ่งแล้วชุบชุบชิงสองแล้วชุบชุบชิง จุบ
เออ
สอง
สองเท่า
สองเท่า
สองเท่าเยอ
มาเราหายหลุย
หนึ่งสองสาม
ะ
มีอ้วกแน่
ชุบยุบ
กระดาษกระดาษเอ้ยโอ้ไม่เอากระดาษล่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วัว
บัวพ่อเนี่ยมาเอา
ไม่เอาแล้ว
อืมเคี้ยวให้หมดนะ
เกี๊ยวหมดเกี๊ยวหมดเกี๊ยวหมด
ถ้ามันเคี้ยวไม่หมดแล้วมันขายทิ้งเลิกตัดเตะมันเลย ก็ใส่กระเทียมเจียวไปด้วย
ไม่ไหวแล้วมันจะอ้วกอ่ะ
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าไอ้หลุยมันแดกไม่หมดอุตส่าห์ซื้อมาให้ตั้งแปดร้อยไปแล้วครับเจอกัน